สวัสดีค่ะ
สวยๆกันทุกคนเลย
แน่นอนค่ะ
พูดเล่น ทำอะไร
มาทำอะไรกันคะเนี่ย
สมัครดำค่ะ
ทุกคนเลย
ใช่ค่ะ รับทุกคนไหมคะ
ผมยังไม่ได้เห็นความสามารถเลย
ไหนลองควงให้ดูได้ไหมคะ
หนึ่งสองสาม ประมาณนี้
นอกจากควงไม้ทำอะไรอีก
เมื่อกี้ยังไม่ได้ควงไม้เลย
อ๋อ นอกจากควงเมื่อกี้ทำอะไรอีก
ก็ถ้าเกิดว่าใครร้อนพวกหนูก็ช่วยได้อะไรอย่างเงี้ย
ช่วยยังไงคะ รู้เลยประเทศไทยหนาวเพราะอะไร
ช่วงนี้อากาศเย็น
ขนตาอะไรติดหรือเปล่า
17 องศา
ขนตามีอะไรติดเปล่า
เลิศไหมล่ะ
ขนตา ใช้อะไรคะเนี่ย
เซรั่มบำรุงขนตา drlan ค่ะ ช่วยให้ขนตาดูสิคะ ชุ่มชื้น เรียงเส้น shine
อ่า
ลองใช้บ้างไหมคะ
อุ้ยลองใช้ไหมคะอาจารย์
กูได้ อันนี้ต้องทำยังไงบ้าง
ทาตั้งแต่หนังตาว่าตามตาไปเลยค่ะ
โอ้ my god
นี่คือออกไปข้างนอกนี่กูไม่ต้องใส่แว่นเลย
อันนี้เอาลืมตาแล้วนะ คุยกันรู้เรื่องนะคะ
Dr. Lan นะ and Dr. Lan
ดรแลนและดรแลนเท่านั้นค่ะ
กึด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 